ถึงโคราชบ้านเอ็งบ้านเอ็งไม่ต้องเกรงใจกันดอก
การ์ตูนแมวโคราชสู้โควิด ตอนเกณฑ์พิจารณาการระบาดโรคโควิดในประเทศไทย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายคนก็สงสัยว่าจะมีการระบาดกันอีกไหม แล้วอะไรที่จะบอกได้ว่าจะรุนแรงหรือไม่รุนแรง ทางผู้รู้เขาจึงได้กำหนดเกณฑ์การพิจารณาระดับความรุนแรงของการระบาด ความเสี่ยงและการเฝ้าระวังโรคเอาไว้ โดยแบ่งเป็นสามระดับ คือระดับประเทศ ระดับชุมชน และระดับสถานศึกษาเอาไว้ ในตอนนี้นายแมวจึงมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเกณฑ์การพิจารณาระดับความรุนแรงของการระบาดของโรคโควิดในระดับประเทศก่อน การพิจารณาระดับความรุนแรงของการระบาดระดับประเทศ ก็จะคำนึงถึงความสำคัญเรื่องใหญ่ๆอยู่สามเรื่อง เรื่องแรกก็คือจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่สะสมในแต่ละอาทิตย์หรือต่อสัปดาห์ เรื่องที่สองก็จะเป็นลักษณะการกระจายของโรคตามจังหวัดแล้วก็เขตสุขภาพต่างๆ เรื่องที่สามก็จะดูการกระจายของโรคตามลักษณะทางระบาดวิทยา แต่ละเรื่องเขาก็จะมีการจำแนกระดับความรุนแรงของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำเป็นสีสีไว้ ห้าสี คือ สีขาว สีเขียว สีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดง ทีนี้มาดูกันว่าแต่ละสีเขาพิจารณาจากอะไร สีขาวที่เรียกว่าปลอดภัย นั่นก็จะหมายถึงไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศเรา แต่จะมีผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้าสถานที่กักกัน ถ้าติดเชื้อเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่กำหนด สีเขียวเรียกว่าไม่รุนแรง หมายถึงมีผู้ติดเชื้อในประเทศเรา แล้วก็จะมีผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศ แล้วก็เข้าสถานที่กักกัน คนที่ติดเชื้อก็เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล สีเหลืองเรียกว่ารุนแรงน้อย หมายถึงมีจำนวนคนติดเชื้อรายใหม่สะสมต่อสัปดาห์น้อยกว่า สามร้อย รายต่อสัปดาห์ การแพร่กระจายโรคตามจังหวัดและเขตสุขภาพไม่เกินหนึ่งจังหวัดต่อเขต และไม่เกินสามเขต การกระจายของโรคก็ระบาดในวงจำกัด แล้วก็ระบาดไม่เกินสามกลุ่มก้อน สีส้มเรียกว่ารุนแรงปานกลาง หมายถึงมีจำนวนคนติดเชื้อรายใหม่สะสมต่อสัปดาห์ สามร้อยถึงเก้าร้อยรายต่อสัปดาห์ การกระจายของโรคตามจังหวัดและเขตสุขภาพไม่เกินหนึ่งจังหวัดต่อเขต จำนวน สี่ถึงหก เขต หรือมากกว่าหนึ่งจังหวัดต่อเขตไม่เกินสามเขต การกระจายของโรคระบาดในวงจำกัดมีมากกว่าสามกลุ่มก้อน และแต่ละกลุ่มก็มีความเชื่อมโยงกัน สีแดงเรียกว่ารุนแรงมาก หมายถึงมีจำนวนคนติดเชื้อรายใหม่สะสมต่อสัปดาห์มากกว่า เก้าร้อย รายต่อสัปดาห์ การกระจายของโรคตามจังหวัดและเขตสุขภาพไม่เกินหนึ่งจังหวัดต่อเขต และกระจายเกินหกเขต หรือมากกว่าหนึ่งจังหวัดต่อเขต และเกินสามเขต แล้วมีการระบาดในวงกว้าง และก็หาสาเหตุไม่ได้ ระบาดมาจากไหน ที่เล่ามาทั้งหมดเพื่อให้พี่น้องได้รับรู้และเข้าใจว่าประเทศเราเขามีเกณฑ์การพิจารณาว่าเรามีความเสี่ยงระดับไหน แม้ว่าสถานการณ์ของประเทศไทยในการควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มีแนวโน้มที่ดีอย่างต่อเนื่อง แต่สถานการณ์การระบาดในต่างประเทศยังคงอยู่ในระดับรุนแรง และจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราสูง เราจึงต้องช่วยกันเฝ้าระวัง แล้วก็อยากให้ยังคงตระหนักและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคกันไว้เด้อครับพี่น้อง จบตอน